สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตการเปลี่ยน ถ่านรีโมทรถ Nissan Almera นะครับ สำหรับท่านใดที่มี รถ Nissan Almera ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนถ่านได้เองนะครับไม่ต้องไปที่ร้านนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเตรียมเครื่องมือก่อนนะครับเนี่ยจะต้องเตรียมเป็นไขควงแบนนะครับเอาไว้งัดนะครับ แล้วก็ ถ่านที่ท่านจะต้องเปลี่ยนนะครับ ซื้อมาเลยครับจากเซเว่นนะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า นะครับ อ่าเน้นย้ำนะครับสองศูนย์สองห้านะครับ อ่าเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ปลดกุญแจออกก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วให้นำไขควงแบนนะครับสังเกตดูนะครับตรง ตรง นี่ครับ อ่ามันจะมีช่องให้งัดนะครับ นี่ครับแล้วก็งัดไปเลยครับ นี่งัดเข้าไป งัดเข้าไปบิดบิดไขควงนิดนึงแล้วก็ อ่าค่อย เอาไขควงใส่ออกอ่าเรื่อยๆครับ นี่ครับแล้วก็ค่อยๆงัดออก นี่ครับ จริงๆคือมันจะมีฐานนะครับ อ่าแต่ว่าผมถอดไปแล้ว อ่าหลังจากนั้นก็ แกะฐานใส่เข้าไปแกะฐานใหม่นะครับ สองศูนย์สองห้านะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับว่า ขั้วบวกนะครับจะอยู่ด้านด้านในนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ขั้วบวกนะครับ อยู่ฝั่งนี้เราก็ต้องคว่ำขั้วบวกไปแล้วเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ แค่นี้ครับ อ่าหลังจากนั้นก็ ประกอบกลับคืนครับ อ่า โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปลองดูครับ อ่าใช้ได้ครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวลองไปปลดล็อกที่ ครับอ่าลองมาปลดล็อกดู อ่าโอเคใช้ได้นะ อ่าล็อกเรียบร้อยครับ